สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโม่ซิ่งปูนด่วนนะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับท่านผู้ชม เป็นอาทิตย์ไม่ได้ลงคลิปก็ขอโทษขออภัยนะครับ คลิปนี้เราก็มาเอาทรายพนมไพรนะครับ อยู่ท่าทรายหาดธงศักดิ์ บ่แม่นหาด <laughs> ท่าทรายพนมศักดิ์นะครับ ก่อนจะถึงทางไปมหาชนะชัยนะครับ อันนี้ก็ทางเข้ามานะครับ ฝนตกด้วยจื้นอื่นนะครับ ข้างทางนี่แอบไม่ได้นะครับท่านผู้ชม แอบแล้วมันมื่นเลยนะครับ มันลื่นเลยนะครับ มันจะลื่นนะครับ มันมีแต่หินลูกรังอยู่ข้างหน้ามันนะครับ ด้านข้างมันจะเป็นดินนะครับ ทำให้ฟรีได้นะครับ มาดูกันว่าจะได้ทรายหรือเปล่านะครับ เพราะว่าน้ำมันขึ้นมากนะครับ น้ำขึ้นเกือบล้นครับ น้ำซีนี่ โอ้ สุดยอดเลยนะครับ น้ำเยอะจริงครับ ไม่รู้ว่าจะดูดทรายได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยผมมาทรายก็มีนิดนึงนะครับ มีอยู่นะครับ พอได้อยู่นะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าท่าทรายดูดทรายได้หรือเปล่านะครับ โอ้ ป๋าแดงได้ทรายออกมาแล้วนะครับ ได้ทรายมาแล้ว ช่วงนี้ฝนก็ตกเร่งมากนะครับ ตกได้ตกดีนะครับ พายุเข้านะครับ วันนี้ทางท่าทรายนี่ตักสวยนะครับ ตักสวยมากนะครับ ปกตินี่ตี 5 นี่ได้ออกจากนี่แล้วนะครับ ตี 5 เห็นไหมน้ำ เห็นน้ำไหมครับท่านผู้ชม มันใกล้จะล้นตลิ่งแล้วนะครับเนี่ย น้ำเยอะจริงครับ เยอะบักคักเลยล่ะครับ เยอะคักเยอะแน่แล้วครับเนี่ย พุ้นล่ะ อูตะ อูตระ อูตระ โอ้ ได้อยู่ เราได้อยู่นี่ ทรายเราได้อยู่นี่ คันนั้นออกได้ไหมนะครับ โอ้ คันนั้นฟรีนะครับ มันลื่น มันลื่นนะครับ คันนั้นมันลื่นนะครับ จะออกได้หรือเปล่านะครับ ตึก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  เดาแล้วครับ สายเดา LD ครับ เอ้ย ไม่ได้นะครับ ยังไงครับ ให้ผมไปก่อนไหมครับ ผมขออนุญาตไปก่อนนะครับ เออ นี่แหละ เปียกตังลำตรงทางเลยครับ ล็อกอกทางเลยครับ ทางเลยครับ จวดเลยครับ หน้าฝนก็อย่างนี้แหละครับแฉะๆเนาะ ผมมาครั้งหนึ่งไปหล่มอยู่แกนั้นนะครับ ไม่ได้หล่มหรอกมันฟรี ฟรีตลอดเลยนะครับ แต่ก่อนมันยังไม่มีลูกรังนะครับ หลังจากที่ผมฟรีเสร็จแล้วก็เอาลูกรังมาใส่นะครับ โอ้ยังดีที่ว่ามีทรายอยู่นะครับท่านผู้ชม ทรายโอ้แฉะเลยนะครับนี่ น้ำย่อยหยดโยนไปแล้วครับเนี่ย สดใหม่นะครับ คนขับแมคโครยังไม่มาเลย คนขับแมคโครน่าจะกลับบ้านนะครับ ตักตอนเช้าเสร็จก็กลับบ้านนะครับ ใครที่มาสายๆนี่ก็ตักประมาณ 7-8 โมงตอนนี้ก็6 โมงนะครับ เอาคันนั้นยังไม่ขึ้นเสยครับ ฟรีตลอดอยู่ ช่วงหน้าฝนเราก็ไม่จอดใกล้เท่าไหร่นะครับห่างๆกันนิดนึงห่างกันสักพักนะครับ ไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันไหล ตำหน้ากันนะครับ นี่ ตอนนี้ทรายยังไม่ได้ดูดนะครับ นี่นะครับบรรยากาศข้างนอกนะครับท่านผู้ชมโอ้น้ำไหลบักแห้งครับท่านผู้ชม น้ำไหลแห้งมากนะครับไหลแรงมากนะครับ โอ้เรือดูดอยู่ไหนครับนี่เรือดูด ยังไม่เห็นเลยนะครับ ดูดตรงกลางไม่ได้นะครับน่าจะดูดข้างๆนะครับ คิดว่า ยังดีที่ว่ามีทรายนะถ้าไม่มีทรายจิ๊บหายเลยนะครับ น่าจะได้ไปเอาอีกท่าหนึ่งอยู่เลยไปนี้นะครับ ท่ามหาชนะชัยนะครับ โอ้แจ๋วขนาดครับ โอ้รถตักก็กำลังจะไปดันกันแล้วนะครับนี่ คันนั้นยัง เคลื่อนไม่ได้นะครับยังไปไหนไม่ได้นะครับ รถตักก็ WA 320นะครับ320นะครับ ไปกำลังจะไป ดันนะครับ โอ้ของเราพื้นก็สะอาดนะครับใส่ทรายนี่ก็ เวลาเททรายแล้ว เดี๋ยวไปดูอีกครั้งหนึ่งผมเทยังไงนะครับ แต่ก่อนผมก็เทตัวลูกก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะทำยังไงนะครับ ถ้า ไม่ตีฝาท้ายนี่คือทรายนี่จะติดเกาะเต็มเลยนะครับด้านข้างนี่คือเกาะเต็มนะครับ ขนาดเทหินเนี่ยมันยังออกไม่หมดเลยครับนี่ <laughs> เหลือกระจิดกระจอดนิดนึงนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่ผมตักเสร็จแล้วก็ขึ้นตาชั่งนะครับ นี่เราก็ขึ้นตาชั่งแล้วนะครับ ตัวแม่ขาด 500 ครับ ตัวลูกพอดีนะครับ พอดีแล้วนะครับ แต่ว่าทางนี่ โอ้ย ถ้ามีสเกิร์ตนี่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม แต่อันนี้ก็มีอยู่ แต่ว่ามันแข็งนะครับ ไถไปได้อยู่ <laughs> ถูๆ ไถๆ ไปได้อยู่ครับ ข้างหลังนี่ก็หลุมบักใหญ่นะครับ ข้างหลังนี่หลุมใหญ่มากนะครับ นี่รอแมคโครตักให้อยู่นะครับ ขาดแค่ 500 นะครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นหลุม หลุม เห็นไหมหลุม อันนั้นเป็นคูครับ โอ้ย มีกีก จอมบูม แล้วก็เริ่มทยอยตื่นไปใส่ทรายแล้วนะครับ แต่ละคัน โอ้ น้ำเหลือแต่สิล้นแล้วพี่น้อง หลายครับ น้ำนี่หลายครับคุณนะ โอ้ แล่นช่วงนี้แล่นแต่หินดีกว่า <laughs> มาเอาทราย เดี๋ยวบ่ได้ทราย <laughs> เดี๋ยวบ่ได้ทรายอีก ชิบหายอีก โอ้ เริ่มทำการดูดทรายแล้วครับบัดนี้ เครื่องจักรกำลัง เฮ้ย หมา คุณสุ คุณสุ นี่นะครับ อย่ากัดกันนี่ผิด ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ลงเรื่อยๆ นะครับ แต่ว่าใจผมก็อยากไปล่องเนาะ ถ่ายคลิปตอนล่องเนาะ <laughs> หน้าฝนมันไม่ค่อยมีงานเท่าไหร่เนาะ เราก็วิ่งอยู่นี่แหละเนาะ <laughs> โอ้ เจือเด้อแหละเนาะ คิดฮอดบรรยากาศกรุงเทพฯ แล้วครับท่านผู้ชม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆ นะครับ ที่ยังไม่ลืมกันนะครับ ขอบคุณครับ